มาออกแล้ว ขนาดนี้ แฟรี่เทลเป็นตัวนำ กัปตันซันที่สอง ซัมเมอร์ซันชายที่รักบริสุทธิ์ที่สาม พิตตี้ลีดเดอร์ที่สี่ ซานตาเฟ่ที่ห้าต่อไปเป็นซัมเมอร์ซันชาย ที่โค้งไปสามแฟรี่เทลเป็นตัวนำ รักบริสุทธิ์ที่สอง ซานตาเฟ่ที่สาม รัตนาควีนเคนที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรง แฟรี่เทลเป็นตัวนำ รักบริสุทธิ์ที่สองซานตาเฟ่ที่สาม ขณะนี้แฟรี่เทลเป็นตัวนำ ขณะนี้แฟรี่เทลยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้แฟรี่เทลเป็นตัวนำซานตาเฟ่เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ซานตาเฟ่เป็นตัวนำ มาออกแล้ว ขนาดนี้ แฟรี่เทลเป็นตัวนำ กัปตันซันที่สอง ซัมเมอร์ซันชายที่รักบริสุทธิ์ที่สาม พิตตี้ลีดเดอร์ที่สี่ ซานตาเฟ่ที่ห้าต่อไปเป็นซัมเมอร์ซันชัย ที่โค้งไปสามแฟรี่เทลเป็นตัวนำ รักบริสุทธิ์ที่สอง ซานตาเฟ่ที่สาม รัตนาควีนควีนที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรง แฟรี่เทลเป็นตัวนำ รักบริสุทธิ์ที่สองซานตาเฟ่ที่สาม ขณะนี้แฟรี่เทลเป็นตัวนำ ขณะนี้แฟรี่เทลยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้แฟรี่เทลเป็นตัวนำซานตาเฟ่เริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ซานตาเฟ่เป็นตัวนำ